สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่บริเวณท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมาร อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสันติ พร้อมพัฒน์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานพิธีอุ้มพระดำน้ำประจำปี 2567 มีดร.เสกสรร นิยมเพ็ง นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนนักท่องเที่ยว ร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยพิธีเริ่มจากเวลา 9:39 น. นายชนก มากพันธุ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้อัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชาจากวัดไตรภูมิ มาประดิษฐานบนเรือบริเวณท่าน้ำ และแห่องค์พระพุทธมหาธรรมราชา ล่องทวนสายน้ำ ถึงท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมารในเวลา 10:09 น. เพื่อประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำ ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และเชื่อกันว่าเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ อันจะนำความสุขความสงบร่มเย็นมาสู่เมือง ส่งผลให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล พืชผลทางการเกษตรอุดมสมบูรณ์ และทำให้ชาวเพชรบูรณ์มีความเจริญรุ่งเรือง โดยรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยกรมการเมืองทั้ง 4 คือเวียงวังคลังนา ได้ร่วมทำพิธีอุ้มพระดำน้ำ และเนื่องด้วยในปี 2567 เป็นปีมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงจัดให้มีการประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำเป็นกรณีพิเศษจากเดิม 6 ครั้ง เพิ่มเป็น 9 ครั้ง โดยทำพิธีอุ้มพระดำน้ำในทิศใต้ก่อนจำนวน 3 ครั้ง จากนั้นจะทำพิธีอุ้มพระดำน้ำตามทิศที่ได้มีการเสี่ยงทายไว้อีก 6 ครั้ง คือครั้งแรกและครั้งที่ 2 จะอุ้มในทิศเหนือ ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 จะอุ้มในทิศใต้ และครั้งที่ 6 จะอุ้มในทิศเหนือ ซึ่งภายหลังจากเสร็จพิธีรักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และผู้ร่วมประกอบพิธี ได้แจกจ่ายเครื่องบวงสรวงกระยาสารท ข้าวต้มลูกโยน กล้วยที่ผ่านพิธีอันเป็นมงคล ทำให้เกิดปรากฏการณ์ร่มหงาย ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาได้นำร่มที่บังแดดต่างหงายร่มเพื่อรับของมงคล นำกลับไปรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง สำหรับประเพณีอุ้มพระดำน้ำมีตำนานที่ถูกเล่าขานมานานเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกของจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งออกหาปลาในแม่น้ำป่าสัก แต่อยู่มาวันหนึ่งเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น โดยกระแสน้ำในบริเวณวังมะขามแฟบ มีพรายน้ำผุดขึ้นมาทีละน้อย จนแลดูคล้ายกับน้ำเดือด จากนั้นกลายเป็นวังวนดูดเอาองค์พระพุทธรูปองค์หนึ่งลอยขึ้นมาเหนือน้ำ ทำให้ชาวประมงต้องลงไปอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัดไตรภูมิ แต่ในปีถัดมาตรงกับวันแรม 15 ค่ำเดือน 10 วันประเพณีสารทไทย พระพุทธรูปดังกล่าวได้หาย ชาวบ้านต่างพากันหา สุดท้ายไปพบพระพุทธรูปกลางแม่น้ำป่าสัก บริเวณที่พบพระพุทธรูปองค์นี้ในครั้งแรกกำลังอยู่ในอาการดำผุดดำว่าย จึงได้ร่วมกันอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัดไตรภูมิอีกครั้งหนึ่ง พร้อมร่วมกันถวายนามว่าพระพุทธมหาธรรมราชา หลังจากนั้นต่อมาในวันสารทไทย หรือวันแรม 15 ค่ำเดือน 10 เจ้าเมืองเพชรบูรณ์จะทำพิธีอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชา ลงประกอบพิธีดำน้ำเป็นประจำทุกปี โดยเชื่อว่าจะทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลไพร่ฟ้าประชาชนมีความสุข บ้านเมืองปราศจากโรคระบาดคุกคาม จนกลายมาเป็นประเพณีอุ้มพระดำน้ำอันยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน